โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์เฉลิมพระเกียรติยศของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยได้รับการออกแบบจากสถาปนิกและวิศวกรชาวอิตาลีหมายให้เป็นโรงพยาบาลผ่าตัด ที่ดีที่สุดในเอเชียอาคเนย์คนไข้ได้รับการบริการภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ร่มรื่น และสาธารณูปโภคที่ทันสมัยที่สุดในสมัยนั้น สำหรับทางด้านวิสัญญี โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มีหลักฐานว่าร้อยเอก หม่อมเจ้าวรภากรวรวรรณ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นหัวหน้าผู้สอนวิชาว่าด้วยการดมยาสลบ ต่อมาก็ได้แก่ร้อยเอกหลวงวรสุนทโรสถคำว่าวิสัญญีกรแพทย์จึงเป็นคำที่เรียกวิสัญญีแพทย์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แห่งนี้เอง ขุนบริหารเวชศาสตร์เป็นอาจารย์วิสัญญีกรแพทย์จากโรงพยาบาลศิริราชและต่อมาท่านย้ายมาอยู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สำหรับในด้านวิชาการจดหมายเหตุทางการแพทย์ของสภากาชาดสยามเป็นวารสารวิชาการฉบับแรกของประเทศไทยในเล่มแรกมีบทความเรื่องการรักษาคนใบ้ชั่วคราวโดยยาสลบประพันธ์โดยนายพันตรีหลวงศักดาพลลักษณ์ซึ่งต่อมาท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ต่อมาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้รับการสถาปนาให้เป็นคณะแพทยศาสตร์แห่งที่2แต่ก่อนวิสัญญีแพทย์จะให้ยาสลบโดยการดมยาด้วยอีเทอร์และที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นี้เองเป็นที่แรกที่มีการใส่ท่อหายใจสำหรับการให้ยาระงับความรู้สึกนายแพทย์นิยมฉิมวงศ์เป็นหัวหน้าหมวดวิสัญญีท่านแรก ท่านเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมวิสัญญีแพทย์แห่งประเทศไทยซึ่งภายหลังได้รับการสถาปนาเป็นราชวิทยาลัยวิสัญญีแพทย์แห่งประเทศไทยศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สริพรวณิเกียรติเป็นผู้ที่เข้ามาดมยาสลบผ่าตัดหัวใจโดยใช้เครื่องปอดหัวใจเทียมท่านแรกเมื่อปี 2502 บุรพาจารย์ของฝ่ายวิสัญญีได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้ถวายงานจนกระทั่งในปี 2505 หมวดดมยาสลบได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นแผนกวิชาวิสัญญีวิทยาเป็นครั้งแรกต่อมาในปี 2510 คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้กลับมาสู่ต้นสังกัดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเดิมฝ่ายวิสัญญีวิทยาจึงเป็นฝ่ายที่ให้บริการให้ยาระงับความรู้สึกแก่ศัลยแพทย์ในทุกสาขาของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นับแต่นั้น เมื่อมีสมาคมวิสัญญีแพทย์แห่งประเทศไทย ก็มีวารสารทางการแพทย์ ในวารสารวิสัญญีซึ่งเป็นต้นทางของวารสาร วิสัญญีสารของราชวิทยาลัยวิสัญญีแพทย์แห่งประเทศไทย งานวิจัยชิ้นที่ 1 ได้รับการนิพนธ์โดยแพทย์หญิงเพลินศรีจารุวร ซึ่งต่อมาท่านก็เป็นหัวหน้าภาควิชาวิสัญญีวิทยาที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในแง่การบริการ เราได้ให้ยาระงับความรู้สึกแก่ผู้ป่วยผ่าตัดเปลี่ยนไตรายแรกในปี 2515 ในปี 2530 รายนี้เป็นผู้ป่วยผ่าตัดเปลี่ยนตับรายแรกของประเทศไทย ในอีกหนึ่งสัปดาห์ถัดมา ก็ประสบความสำเร็จในการให้ยาระงับความรู้สึกในการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจคนแรกของประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีการให้ยาระงับความรู้สึกสำหรับการผ่าตัด แยกเด็กแฝดสยามรายแรกของประเทศและของเอเชียอาคเนย์ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงแต่ความสามารถของวิสัญญีแพทย์ แต่รวมทั้งความสามารถของบุคลากรในฝ่ายด้วย คณาจารย์ของฝ่ายวิสัญญีวิทยาได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้ถวายงานรับราชการสนองพระเดชพระคุณ อาจารย์ของภาควิชาได้รับเลือกให้เป็นนายกสมาคมและประธานราชวิทยาลัยวิสัญญีแพทย์แห่งประเทศไทย และเป็นผู้นำในด้านสาขาวิชาวิสัญญีวิทยาในโอกาสต่างๆ นำชื่อเสียงสู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย กล่าวได้ว่าในแง่ของความปลอดภัยของผู้ป่วย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นโรงพยาบาลซึ่งให้บริการทางด้านวิสัญญีถือได้ว่าปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ นอกจากนี้งานหลักของภาควิชาก็คือการให้การศึกษาแก่นิสิตแพทย์ คณาจารย์ของภาควิชาได้ทุ่มเทกายใจในการฝึกอบรมแก่นิสิตแพทย์ในชั้นปีต่างๆ รวมทั้งการจัดตั้งศูนย์ฝึกทักษะเสมือนจริงของโรงเรียนแพทย์จนได้รับการรับรองระดับนานาชาติเป็นที่แรก การพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องเฝ้าระวังสัญญาณชีพที่ทันสมัย สอดคล้องกับความก้าวหน้าของการผ่าตัดของประเทศไทย คณาจารย์ในฝ่ายจึงเป็นผู้นำทั้งทางด้านวิสัญญีวิทยา เวชบำบัดวิกฤต และการระงับปวด ปัจจุบันเรามีศาสตราจารย์เป็นจำนวนถึง 5 ท่าน นอกจากนี้แล้วเรายังมีกิจกรรมทางด้านมนุษยธรรม แล้วก็นำภาพลักษณ์ที่ดีสู่องค์กร ในแง่ของการวิจัยเรามีการทำวิจัยในระดับชาติร่วมกับสถาบันอื่นๆ จนเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ และที่สำคัญภาควิชาและฝ่ายได้ผลิตวิสัญญีแพทย์และวิสัญญีแพทย์เฉพาะทางออกไปรับใช้ประชาชน ร่วมกับการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ปัจจุบันเรามีการเครื่องมือเฝ้าระวังในระดับก้าวหน้าระดับนำของประเทศ ทั้งนี้เพื่อให้มีการบริการที่เป็นเลิศ ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นสรุปย่อโดยสังเขปในโอกาสที่ฝ่ายวิสัญญีวิทยาครบรอบ 60 ปีในปี 2565 นี้ครับ